คุณเคยฝันอยากมีบ้านเล็ก แต่คิดว่าไกลเกินเอื้อมไหม ลองจินตนาการเนี่ยว่าบ้านในฝันของคุณน่ะอาจเป็นของคุณได้ในราคาที่ถูกกว่าที่คิด วันนี้ Property Hub Plus เราจะพาคุณไปสำรวจ บ้านเล็ก มินิมอล และราคาประหยัดที่ทำให้ไลฟ์สไตล์ในฝันเข้าถึงได้จริง และพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหราในพื้นที่เล็กๆได้ ถ้าผมบอกคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนใหญ่ ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างหรูหราในพื้นที่เล็กๆได้ บ้านเล็กหรือ Tiny House ไม่ได้แพงเสมอไป และคุณสามารถเริ่มต้นได้จากงบประมาณที่เข้าถึงง่าย หลายคนเข้าใจผิดว่าบ้านเล็กทุกหลัง คือบ้านสร้างเองที่แพง แต่ความจริงคือปัจจุบันมีทั้งบ้านสำเร็จรูปและชุด ดี ไอ วาย ที่เหมาะกับงบประมาณของคุณ และมีราคาเริ่มต้นให้เลือกหลากหลาย มีบ้านสำเร็จรูปพร้อมอยู่ และบ้าน ดี ไอ วาย ราคาประหยัดให้เลือกมากมาย พร้อมส่วนลดที่น่าตื่นเต้นเมื่อเทียบกับที่อยู่อาศัยแบบดั้งเดิม มาดูกันว่าตัวเลือกในตลาดมีอะไรบ้าง ดี ไอ วาย หรือสร้างเอง คุณสามารถควบคุมงบประมาณและจัดหาวัสดุได้ตามต้องการ บ้านสำเร็จรูป ผู้ผลิตมีโมเดลให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ตารางเมตร พร้อมระบบไฟฟ้าและน้ำครบครัน นอกจากนี้เรายังเปรียบเทียบต้นทุนบำรุงรักษาในระยะยาว และมูลค่าการขายต่อ เพื่อให้เห็นภาพรวมการลงทุนที่ชัดเจน การซื้อบ้านเล็กไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแค่ตัวบ้าน คุณต้องคำนึงถึงการซื้อหรือเช่าที่ดิน การเชื่อมต่อสาธารณูปโภค การขออนุญาต ก่อสร้าง แต่ก็มีวิธีลดต้นทุนที่ซ่อนอยู่ เช่น การใช้พลังงานทางเลือก หรือการขอเงินช่วยเหลือและสินเชื่อ เฉพาะสำหรับบ้านเล็ก ซึ่งสามารถช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มาก การใช้ชีวิตในบ้านเล็กให้คุ้มค่า ไม่ได้หมายความว่าต้องอึดอัด ใช้เฟอร์นิเจอร์อเนกประสงค์และดีไซน์ล้ำสมัย ระบบจัดระเบียบใช้งานได้จริง ช่วยให้ไม่เกิดความยุ่งวุ่นวาย ตัวอย่าง ผู้พักอาศัยบ้านเล็ก ที่ใช้ชีวิตอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ แสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตแบบมินิมอลเต็มไปด้วยความสุขและความเรียบง่าย ก่อนตัดสินใจ ลองถามตัวเอง คุณพร้อมยอมรับข้อจำกัดบางอย่างในพื้นที่เล็กหรือไม่ คุณคาดหวังผลประโยชน์ทางการเงินอะไร ไลฟ์สไตล์แบบมินิมอลเข้ากับคุณหรือไม่ การวิเคราะห์ต้นทุนและผลประโยชน์จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ บ้านเล็กไม่ได้เป็นแค่ฝันอีกต่อไป มันเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คุณคิด และสามารถสร้างชีวิตที่เรียบง่าย มีประสิทธิภาพ และคุ้มค่า แต่หากคุณคิดว่าทุกขั้นตอนมันยุ่งยากเกินไป ลองปรึกษา partner ของเรา เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านบ้าน คอยให้คำปรึกษาฟรี ทั้งการออกแบบ การก่อสร้าง โครงการ Tiny House Project โครงการรีสอร์ท และโครงการบ้านเช่า Minimalist เริ่มต้นสร้างบ้านในฝันของคุณวันนี้ พร้อมคำแนะนำมืออาชีพที่ช่วยให้ทุกขั้นตอนง่ายขึ้น คลิกที่เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ มีคำตอบให้คุณ